วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ร่างกายของเรา เรื่อง หน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และได้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว เรามาทำการตรวจสอบกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้ใส่เครื่องหมาย ดาว หนึ่งดวง ในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ กิจกรรมลองทำดูหน้า สี่สิบเก้า ดูภาพและเขียนชื่ออวัยวะลงในช่องว่างที่กำหนดให้ พร้อมตอบคำถาม อวัยวะนี้คือ ปาก อวัยวะนี้คือ หลอดอาหาร อวัยวะนี้คือ กระเพาะอาหาร อวัยวะนี้คือ ลำไส้เล็ก อวัยวะนี้คือ ลำไส้ใหญ่ หนึ่ง อวัยวะส่วนใดสามารถย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้ คำตอบคือ ปาก สอง เนื้อหมูสามารถถูกย่อยได้ในอวัยวะส่วนใด คำตอบ กระเพาะอาหาร เพราะเนื้อหมูคือสารอาหารประเภทโปรตีน หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ